ตอนนี้อยู่ที่จุดชมวิว บนหอคอยสมุทรปราการนะครับ หอชมเมืองครับ อันนี้เป็นวิวที่ มองจากชั้น ยี่สิบสาม ของหอชมเมืองลงไปก็จะเป็น วิวแม่น้ำเจ้าพระยาที่ ออกไปทางทะเลนะครับ ไกลๆทางนู้นก็จะเป็น ปากอ่าวไทย นะครับ ตอนนี้บรรยากาศก็ดีทีเดียว เวลาก็ประมาณ สี่โมงเย็น ก็จะเห็นว่ามี เรือ บรรทุกสินค้านะครับ อยู่บนแม่น้ำเจ้าพระยาก็ดูเป็นวิวที่ ดูสวยดี ก็ อยากจะเชิญชวนให้มานะครับ ใครขับรถผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้เลย ขึ้นมาดูจุดชมวิวเนี่ยไม่ต้องจองคิว ก็คือ walk in เข้ามาได้เลย แล้วก็ขึ้นลิฟต์มาที่ ชั้น ยี่สิบสาม นะครับ ก็จะเห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศา นะครับ ตอนนี้ก็มีคนอยู่ พอประมาณนะครับ ก็จะเห็นทั้งด้าน เมืองแล้วก็ด้านเจ้าพระยานะครับ ส่วนด้านนี้อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ในช่วงที่เราเรียกว่า กระเพาะหมูนะครับ ก็จะมีส่วนโค้งที่จะไหลเข้าไปในกรุงเทพนะครับ เจ้าพระยา เป็นทางแม่น้ำไหลลงมาจากกรุงเทพไม่ใช่ไหลเข้าไปทางกรุงเทพนะครับ วิวก็จะ สวยงามเมื่อวันวันนี้มีแสงแดด ส่องออกมามองไปไกลๆก็จะเป็นตัวเมืองของกรุงเทพมหานคร ส่วนจุดนี้ที่มองเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็เห็น บี ที เอส นะครับ สถานีนี้เป็นสถานีปากน้ำ จะเห็นรถไฟ บี ที เอส กำลัง แล่น มุ่งหน้าไปสถานีเคหะสถานีปลายทางนะครับ อันนี้เป็นจังหวะที่ บี ที เอส สวนกันพอดีตรงช่วงก่อนจะ เข้าสถานีปากน้ำครับ ส่วนนี้เป็นวิวเมืองสมุทรปราการนะครับ ครับ ก็จะเห็นเป็น ตัวเมืองนะครับสมุทรปราการ ครับเราก็จะเห็นวิวโดยรอบนะครับ สามร้อยหกสิบองศานะครับก็มาเห็นเจ้าพระยาอีกที นี่ครับเราเดินวนกลับมาที่เจ้าพระยาอีก ครั้งหนึ่งนะครับก็ แม่น้ำไหลลงสู่ ทะเลนะครับด้านมองตรงไปนะครับ นี่ก็ให้ดูแสงอาทิตย์ตอนช่วงเวลาสี่โมงครึ่งประมาณ นะครับ ลงมาที่เจ้าพระยาก็จะมีแสงสะท้อนมา ก็เชิญชวนมาเที่ยวชมกันนะครับ ก็ขอจบ รีวิวหอชมเมืองเพียงเท่านี้สวัสดีครับ